ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะมีการเยี่ยมชมศูนย์วิจัยพัฒนากัญชาทางการแพทย์นะคะที่บ้านทุ่งแพมพร้อมกับผลักดันต่อยอดให้เกษตรกรผ่านโครงการนำร่อง 1 วิสาหกิจ 1 อำเภอค่ะ ศูนย์วิจัยพัฒนากัญชาทางการแพทย์วิสาหกิจกลุ่มปลูกและแปรรูปเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งแพมอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกิดขึ้นโดยความร่วมมือของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาและวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกและแปรรูปบุกเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งแพมเปิดโรงเรือนต้อนรับนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมคณะทำงานของจังหวัดมีการตรวจเยี่ยมศูนย์วิจัยพัฒนากัญชาทางการแพทย์เพื่อศึกษาต่อยอดผลักดันสนับสนุนให้เกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอนสามารถปลูกกัญชาและมีรายได้โดยผ่านโครงการนำร่อง 1 อำเภอ 1 วิสาหกิจชุมชน
ทางด้านของนายณัฐวัฒน์ วรพนิชกุลนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกและแปรรูปบุกเกษตรอินทรีย์บ้านทุ่งแพมก็กล่าวว่า
ทางวิสาหกิจค่ะ
ทางวิสาหกิจชุมชนนะครับก็พร้อมที่จะเปิดพื้นที่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องของการปลูกกัญชาที่ถูกต้องพร้อมเป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องวิธีการปลูกวัสดุการปลูก
เทคนิคการปลูกนะคะการก่อสร้างโรงเรือนการขออนุญาตตลอดจนการสนับสนุนสายพันธุ์ของกัญชาและพัฒนาสายพันธุ์เพื่อจะผลักดันให้เกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้รับประโยชน์จากการปลูกกัญชาอย่างสูงที่สุดค่ะทางนี้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มบ้านทุ่งแพมนะคะถือว่าเป็นแหล่งปลูกกัญชาทางการแพทย์ในระบบเกษตรอินทรีย์ที่ได้มาตรฐานในระดับสากลมีสายพันธุ์กัญชาที่หลากหลายจากการรวบรวมและพัฒนาสายพันธุ์เป็นของตนเองซึ่งเป็นโรงเรือนระดับ Medical Grade มาตรฐาน GMP ระดับสากลใช้ระบบ QR Code ติดตามการใช้งานของกัญชาแต่ละต้นและจะเป็นศูนย์การเรียนรู้แบบครบวงจรแก่เกษตรกรจังหวัดแม่ฮ่องสอนในการปลูกกัญชาคุณภาพค่ะซึ่งวิสาหกิจชุมชนที่สนใจนะคะต้องมีการศึกษาข้อกฎหมายต่างๆมีขั้นตอนของการลงทะเบียนแล้วก็การขออนุญาตปลูกอย่างถูกต้องตามกฎหมายใครที่สนใจก็สามารถสอบถามไปได้ค่ะที่สำนักงานสาธารณสุขของแต่ละจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ